ห้า ข้อแนะนำทำ social media สำหรับธุรกิจยุคใหม่ รู้หรือเปล่าครับว่าธุรกิจในประเทศไทยส่วนมากเนี่ยเวลาอยากจะเริ่มต้นทำการตลาดออนไลน์ เริ่มต้นมีตัวตนออนไลน์เนี่ยส่วนมากก็คือเริ่มต้นด้วยการเปิด social media ใหม่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยทำ social media กันไม่เป็นนะครับ ที่แย่กว่าก็คือหลายๆที่เนี่ยก็มีการจ้างคนไปด้วย แล้วก็ทุ่มเทเวลากับการทำสิ่งนี้นานมากๆนะครับ เพราะว่าหวังว่าไอ้ช่องทางนี้เนี่ยมันจะเป็นรายได้ใหญ่ของธุรกิจใช่ไหมฮะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วไปไม่ถึงฝันนะครับ ก็ล้มเลิกกันไปก่อน เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับว่าข้อแนะนำในการทำ social media เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราอยากจะเริ่มต้นในปีนี้เลยเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างและมันต้องรู้อะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์นะครับ และนี่คือช่อง Thai Winner ที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดแล้วก็การทำธุรกิจกันทุกอาทิตย์เลยนะฮะ หัวข้อแรกที่จะพูดกันนะครับก็คือช่องทางแล้วก็กลุ่มลูกค้านะครับ จริงๆเรื่องกลุ่มลูกค้าเนี่ยผมพูดในหลายวิดีโอแล้วหลายๆคนที่ดูช่องของผมนะครับอาจจะเริ่มเบื่อกันแล้วนะฮะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าเราตีโจทย์นี้ไม่แตกเราก็ไปต่อไม่ได้เนาะ ช่องทางเนี่ยก็คือตัวที่บอกนะครับว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน สมมุตินะครับวันนี้ถ้าผมบอกให้ทุกคนว่าแบบเอ้ยถ้าทำออนไลน์เหรอไปเปิดบัญชี Facebook เปิดบัญชี instagram เอ้ยเดี๋ยวมันมีลูกค้าเอง ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนทำตามที่ผมแนะนำเนี่ยมีแค่ไม่กี่คนหรอกครับที่สามารถหาลูกค้าได้จริงนะฮะสาเหตุก็เพราะว่าเราต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขาอยู่ใน social media แบบไหนกันแน่ เรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้ได้จากประสบการณ์หรือว่า sense ส่วนตัวใช่ไหมครับเออคือถ้าเราอยากจะขายของผู้หญิงขายเสื้อผ้าแบบวัยอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไปขายใน instagram มันก็จะถูกช่องทางแล้วหรือว่าถ้าเราเป็นของที่เป็นแนว broad มากๆแนว mass มากๆนะครับก็ไปทำ Facebook ก็ได้นะครับเพราะว่าผู้ใช้งานเขาก็ สามสิบ ห้าสิบ สี่สิบ ล้านคนอะไรเงี้ยนะครับเยอะมากๆในประเทศไทยแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเอ้ยวันนี้เราอยากจะขายของให้ธุรกิจด้วยกันเองเป็นธุรกิจแนว บี ทู บี ลูกค้าเราคือบริษัท เอส เอ็ม อี บริษัทใหญ่ๆนะฮะในส่วนเนี้ยลูกค้าเราอาจจะไม่ได้อยู่ใน Facebook ก็ได้อาจจะไม่ได้อยู่ใน instagram ก็ได้ใช่ไหมครับลูกค้าเราอาจจะไปอยู่ในช่องทางที่เรียกว่า LinkedIn ก็ได้ซึ่งก็เป็น social media สำหรับการทำงานแนว Official หรือว่าการทำงานแนวมืออาชีพหน่อยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับก็อยากจะให้มองให้มันลึกหน่อยนะครับว่าลูกค้าเราเนี่ยเขาอยู่ช่องทางไหนเราจะได้เลือกแพลตฟอร์มในการทำ social media ให้ถูกนะครับแน่นอนครับในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีคนมากพอเนี่ยก็ทำมันทุกแพลตฟอร์มไปเลยนะครับง่ายๆนะฮะแต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยก็เลือกหน่อยก็ดีครับว่าอยากจะเน้นพลังเน้นแรงเราไปที่ช่องทางไหนเป็นพิเศษหัวข้อที่สองนะครับอย่าขายมากเกินไปอันนี้มันคือปีสองพันยี่สิบสองใช่ไหมครับผู้ใช้งานส่วนมากผมก็ด้วยทุกคนที่ดูช่องนี้ก็ด้วยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า social media เนี่ยเราเข้ามาเพื่ออยากรู้อะไรใช่ไหมครับเรามาหาเรื่องสนุกสนุกมาตามข่าวมาคุยกับเพื่อนกับครอบครัวใช่ไหมฮะมีไม่กี่คนที่จะเข้ามาใน social media เพื่อดูของและอยากจะซื้อของใช่ไหมครับ ลูกค้าส่วนมากถ้าอยากจะซื้อของนะครับ มีความต้องการในการซื้อ เขาก็จะเข้าไปในแพลตฟอร์มซื้อของออนไลน์อย่าง Shopee Lazada แล้วก็ไปค้นหาสินค้าที่ตัวเองอยากซื้อ แต่เมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วเนาะว่าคนส่วนมากใช้ social media เพราะอยากจะติดตามข่าวสาร อยากจะอินเทรนด์อยากจะมีความสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับก็คือโอกาสในการทำ social media ของเพจธุรกิจของเรานั่นเอง โดยมุมมองการทำ social media ของธุรกิจหรือว่าเพจทั่วไปนะครับ จากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คือจะไปเน้นทางด้านการให้ความรู้ การให้ข่าวสาร แล้วก็การให้ความบันเทิงต่างๆ กับผู้ติดตามของเรานะครับ หรือว่ากลุ่มลูกค้าของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นความรู้ทางด้านการใช้งานสินค้า หรือว่าการทำวิดีโอเกี่ยวกับการสอนเรื่องสินค้าเราอุตสาหกรรมเราเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยทำคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมฮะ แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าเราเป็นธุรกิจเราขายของอ่ะยังไงเราก็ต้องโพสต์ขายนะครับแบบจะไม่โพสต์เลยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าไปปรับปริมาณโพสต์แล้วกันนะครับว่าเรามีโพสต์ขายด้วยเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องสัญญากับตัวเองว่าเราต้องมีโพสต์ให้ความรู้โพสต์ที่เป็นหัวข้ออื่นๆที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายโดยตรงเข้ามาบ้างนะครับ social media เราจะได้ดูน่าสนใจในสายตาของผู้ติดตามของเรานั่นเอง ข้อที่สามนะครับระดับคุณภาพของโพสต์บน social media เรา อันนี้อาจจะพูดดูยากหน่อยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติจริงก็ทำได้ยากเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันสำคัญมากเหมือนกัน จริงๆเราก็สังเกตได้บ่อยนะครับว่าในอย่าง Facebook ทุกวันนี้นะครับ หรือว่าอย่าง YouTube เนี่ยคุณภาพของวิดีโอ หรือว่าคุณภาพของรูปภาพที่คนใช้ในการโพสต์เนี่ยมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สาเหตุหลักก็เพราะว่ามันมีคู่แข่งเยอะ มันมีเพจอื่นๆเยอะนะครับ เพจส่วนมากเนี่ยถ้าอยากจะชิงความสนใจของผู้ติดตามเนี่ยก็ต้องแข่งกันที่คุณภาพของสื่อหรือว่าคุณภาพของวิดีโอที่ตัวเองใช้ลงไป แน่นอนครับมันก็มีสาเหตุอื่นๆเนาะยกตัวอย่างเช่นกล้องมือถือเราสมัยนี้มันก็คุณภาพดีขึ้นใช่ไหมครับจะถ่ายนู่นถ่ายนี่มันก็คุณภาพดีด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว หรือว่าแอปหรือว่าโปรแกรมตัดต่อต่างๆเนี่ยมันก็ทำง่ายขึ้นใช้ง่ายขึ้นราคาถูกลงนะฮะแต่ว่าปัจจัยที่สำคัญก็คงหนีไม่พ้นการที่ว่าลูกค้าหรือว่าผู้ติดตามเราเนี่ยเขานิยมชมชอบสื่อหรือว่าภาพที่มันสวยมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นนะครับส่วนการที่จะมาตีความว่าคุณภาพเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะต้องใช้กล้องแพงอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าต้องตัดต่อเทพอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละเพจแล้วก็แต่ละลูกค้าทีนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วใส่ใจใส่เวลากับการทำคอนเทนต์เนี่ยก็จะมีผลตอบรับที่ดีกว่าซึ่งผมยอมรับนะครับการที่จะบอกให้ทุกคนว่าเอ๊ะใช้เวลาของการทำคอนเทนต์มากหน่อยไปอัปเกรดอุปกรณ์ให้มันดีมากขึ้นหรือว่าไปตัดต่อให้เก่งขึ้นสิมันก็เป็นคำแนะนำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโดยรวมแล้วก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถสู้ด้วยคุณภาพได้นะครับเราก็ต้องสู้ด้วยความใหม่นะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเล่นช่องทางที่มันใหม่นะครับยกตัวอย่างก็คือ TikTok อย่างนี้เนาะก็อาจจะมีสัดส่วนระหว่างจำนวนผู้เล่นกับผู้ผลิตคอนเทนต์ที่อาจจะน้อยกว่านะครับอันนี้คือพูดเทียบกับ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ซึ่งโดยรวมนะครับช่องทางที่มันมีผู้ผลิตคอนเทนต์น้อยกว่านะครับเทียบกับคนเล่นนะก็คือช่องทางที่มันจะโตง่ายกว่านะครับต่อให้คุณภาพเราไม่ได้ดีเลิศหรูอะไรมากเนี่ยก็แปลว่าโพสต์แต่ละโพสต์เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าถึงคนได้มากขึ้นแต่จริงๆก็ไม่ได้หมายความว่าช่องทางแบบเป็นแอปนู่นแอปนี้อย่างเดียวนะครับจริงๆหมายถึงฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์ใหม่ๆบางทีแอปต่างๆก็พยายามจะดันใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ Facebook เขาอยากจะดันวิดีโอสั้นให้มันเข้าถึงคนเยอะ Instagram ก็อยากจะดัน Instagram Reels YouTube ก็อยากจะดัน YouTube Shorts นะครับถ้าเรามองว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยมันยังมีคนผลิตคอนเทนต์ในแนวนี้น้อยอยู่นะเราไปจับตลาดส่วนนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเข้าถึงคนได้มากขึ้นสรุปนะครับก็คือถ้าเราอยากจะไปเล่นในช่องทางใหญ่ๆนะครับอย่าง Facebook YouTube Instagram เนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจแข่งเรื่องของคุณภาพได้เลยนะครับไม่อย่างนั้นมันโตยากนะฮะเอาเป็นว่าโดยรวมมันก็คือไปปรับคุณภาพให้มันดีมากขึ้นนะครับพยายามปรับคุณภาพรูปภาพคุณภาพของวิดีโอคุณภาพของการเขียนบทความต่างๆนะครับอย่างน้อยทำให้มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานก็ดีกว่าไม่ได้พัฒนาเลยนะครับแล้วก็ถ้าดีไปกว่านั้นนะครับก็อยากจะให้ทุกคนลองทดสอบการทำเป็นวิดีโอโดยเฉพาะยิ่งวิดีโอแนวสั้นนะฮะหัวข้อที่สี่การทำคอนเทนต์เกาะกระแสนะครับจริงๆผมคิดว่ามันเป็นหัวใจของการทำ social media นะครับเพราะว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันมองว่ามีกลยุทธ์ไหนที่อยู่ได้ยืนยาวที่สุดนะครับก็คือกลยุทธ์เกาะกระแสเนี่ยแหละฮะแนวคิดของการทำคอนเทนต์เกาะกระแสก็คือสมมุติวันนี้ผมเป็นเพจใหม่อ่ะผมมีผู้ติดตามหลักสิบคนร้อยคนพันคนผมจะทำยังไงให้คอนเทนต์ผมเข้าถึงคนได้เยอะๆใช่ไหมครับในเมื่อเช่นเดิมคู่แข่งเยอะเต็มไปหมดเลยคำตอบก็คือถ้าเราไม่สามารถดันคอนเทนต์เราให้เข้าถึงคนได้เนี่ยเราก็ต้องทำคอนเทนต์ที่คนส่วนมากสนใจที่จะดูก็คือคอนเทนต์เกาะกระแสนั่นเองจริงๆมันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับเช่นการซื้อโฆษณาการจ้างอินฟลูเอนเซอร์การไปออกสื่อนู้นสื่อนี้นะครับมันก็เป็นวิธีทำให้ social media เราโตได้แต่วันนี้เราพูดแค่ว่าถ้าเราอยากจะทำแค่ social media อย่างเดียวแบบเราอยากจะโตแค่ในช่องทางช่องทางเราอย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับก็คือเรื่องของการเกาะกระแสการเกาะกระแสจริงๆมันก็มีหลายอย่างเนาะเนื้อหาเกี่ยวกับกระแสนะฮะเช่นดราม่าต่างๆข่าวต่างๆที่คนสนใจณปัจจุบันแต่ว่าข้อจำกัดของธุรกิจนะครับมันจะไม่เหมือนกับเพจทั่วไปก็คือเราไม่สามารถเลือกกระแสที่จะเหมาะกับธุรกิจเราได้ทุกเวลานะฮะอันนี้เป็นข้อสำคัญมากๆสมมุติวันนี้นะครับถ้าผมเป็นเพจวาดการ์ตูนเกาะกระแสสังคมนะครับคือมันมีกระแสอะไรก็ได้ทุกอาทิตย์อะผมก็วาดการ์ตูนเกาะกระแสได้หมดใช่ไหมครับอันนี้มันทำง่ายแต่ถ้าผมบอกว่าผมมีผลิตภัณฑ์อยู่อย่างนึงมีธุรกิจอยู่อย่างนึงเนี่ยผมจะโยงกระแสให้มันเหมาะกับธุรกิจผมยังไงมันทำได้ยากกว่าเดิมใช่ไหมฮะหัวข้อนี้จะดีที่สุดก็คือต้องมีคนหนึ่งคนนะครับมาดูคอนเทนต์ใน social media แล้วนะครับเพื่อจะได้คิดคอนเทนต์ตลอดเวลานะครับ Real Time Marketing นะครับจะได้เกาะกระแสได้ทันเวลาแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าถ้าเราว่างอาทิตย์ไหนนะครับก็แบ่งเวลาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับมาลองคิดดูนะครับว่าช่วงนี้มันมีกระแสอะไรที่เราสามารถมาโยงให้เหมาะกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เราได้นะครับแค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้แล้วหัวข้อที่ห้านะครับการตั้งเป้าหมายของการทำ social media จริงๆหัวข้อนี้สำคัญที่สุดและควรจะอยู่ข้อแรกด้วยซ้ำแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ผมมาใส่ใน part นี้นะครับเพราะคิดว่าคนที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยน่าจะสามารถดูได้จนจบนะครับน่าจะเห็นความสำคัญของสิ่งที่ผมพูดมา เป้าหมายของการทำ social media เนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างใช่ไหมครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้อะไรจากการทำ social media ครั้งนี้ มันไม่ใช่ทุกเพจที่ต้องการแค่ยอดขาย บางเพจก็อาจจะต้องการผู้ติดตามเยอะๆ บางเพจก็อาจจะแค่ต้องการให้มันเข้าถึงคนได้เยอะใช่ไหมฮะ โดยเบื้องต้นนะครับผมคิดว่าปัญหาของคนส่วนมากโดยเฉพาะยิ่งคนที่ดูคลิปนี้นะ ก็คือเริ่มต้นทำ social media สายนะฮะ พอเราไม่ได้เริ่มตอนที่มันกำลังบูม ตอนที่เราสามารถเข้าถึงคนได้เยอะเนี่ย โอกาสที่เราจะเข้าถึงคนได้เยอะตอนแรกเพื่อให้มันมีผู้ติดตามก้อนใหญ่ก้อนแรกเนี่ยมันก็มีน้อยใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ก้อนใหญ่ก้อนแรกเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญของการทำ social media ทุกที่เลย แน่นอนนะครับบางเพจนะครับต่อให้เริ่มเร็วมีผู้ติดตามเยอะตอนแรกนะ แต่ว่าพอไม่ได้ทำคอนเทนต์ดีๆมานานๆนะครับ ก็ถูกลดการเข้าถึงโพสอะไรไปก็ไม่มีคนเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกัน เอาเป็นว่าในส่วนนี้นะครับก็ไปพิจารณาปัญหาของเรานะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ระหว่างการเริ่มต้นตอนแรกนะครับ อยากจะได้ผู้ติดตามเยอะๆตอนแรกให้มันมีตัวช่วยหน่อย หรือว่าถ้ามีผู้ติดตามแล้วเนี่ยอยากจะเพิ่มการเข้าถึงหรือเปล่า หรือว่าถ้าเพิ่มการเข้าถึงได้แล้วเนี่ยอยากจะได้ยอดขายหรือเปล่านะครับ ยอดขายผู้ติดตามกับการเข้าถึงนะครับ เป็น สาม ตัวเลขหลักที่เราควรใช้ในการตั้งเป้าหมายนะครับ ก็ไปเลือกว่าอันไหนสำคัญที่สุด แล้วก็ปรับวิธีการทำคอนเทนต์ แล้วก็ปรับวิธีการทำ social media เราให้เหมาะกับเป้าหมายนั้นๆนะ สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวตอนจบเนี่ยผมก็จะมี playlist ให้ทุกคนไปเลือกดูนะครับ ก็ไปเลือกดูได้ครับตามปัญหาที่เรามีนะครับ เราอยากจะโต อยากจะเพิ่มยอดขาย อยากจะเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยก็ไปดูในวิดีโอนั้นๆได้ ท้ายที่สุดนะครับผมก็ขอเน้นนะครับว่าการทำ social media เนี่ยมันใช้เวลานะครับ ยกเว้นว่าเราจะได้คลิปไวรัล ยกเว้นว่าเราจะไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงนะครับ การจะทำให้มันโตเร็วๆเนี่ยหลายครั้งมันทำได้ยากนะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องทดลองนะครับ ลองถูกลองผิดนะครับ ประมาณ สาม เดือนถึงครึ่งปีนะครับ กว่าจะเจอจุดที่เรามองว่ามันโอเคแล้วสำหรับจุดธุรกิจของเรานะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ขอพูดแค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมต่อไปได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ